สวัสดีครับ ต้นอาทิตย์ชาวไร่ครับผม วันนี้พาพี่น้องมาดู รถขุดครับ sany เอส วาย สองหนึ่งห้า อี ครับไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยังไม่เปิดตัวนะพี่น้องนะนะครับ รุ่นนี้มีแต่โบชัวที่เป็นภาษาอังกฤษนะผม ได้ดูคร่าวๆแล้วนะครับผิดถูกยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ ด้วยกำลังแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน สี่ร้อยยี่สิบสอง กิโลวัตต์อาวครับ นี่ใช้แบตเตอรี่ทั้งคันเลยนะนะครับ ราคานี่เขาบอกว่าถ้าซื้อรถแล้วรวมแท่นชาร์จด้วยนะครับ ก็หนึ่งชาร์จหนึ่งครั้งนี่ ใช้งานได้ถึง หกถึงสิบ นะครับชั่วโมงต่อการชาร์จหนึ่งครั้งนะครับ ผมก็ลงรายละเอียดได้ไม่มากนะครับเพราะนี้เพราะว่าเขายังไม่เปิดตัวนะครับพี่เขา เนี่ยครับรูปทรงนะครับรูปทรงองค์เอว นะครับ ประมาณนี้ครับ จอดอยู่ที่สาขาห้วยโป่งนะครับจังหวัดระยองนะครับ ที่ท่านใดสนใจก็ มาดูได้ครับติดต่อได้นะครับ ติดต่อได้จาก ที่เซลล์สนนะครับ ศูนย์ แปด ห้า ครับ หก สอง หก ห้า หก เก้า สี่ นะครับ ติดต่อพี่เขาได้ดูแลทาง ภาคตะวันออกนะครับเซลล์ที่เซลล์คนนี้พี่สนนะครับ ดูแลโซนภาคตะวันออกครับนี่ฮะ เป็นไปได้รถใหญ่นะครับ ทุกอย่างนี่เหมือนรถน้ำมันนะครับ แต่ว่า คือใช้แบตเตอรี่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับนะครับ มีแท่นชาร์จครับนี่คือ charger inlet นะครับฝั่งขาเข้า เนี่ย ส่วนทรงองค์เอวก็คล้ายๆครับ แต่ก็เดี๋ยวให้พี่น้องได้ดูนะครับ ทุกอย่างเหมือน น้ำมันนะครับแต่ว่า บุ้งกีใหญ่นะครับ โอ้โหเริ่มเลย เนี่ยครับ ช่วงล่างครับ ผมยังลงลึกรายรายละเอียดไม่ได้ครับเดี๋ยวมาดูท่านใดสนใจก็มาดูวันเปิดตัวครับหรือติดต่อ เซลล์พี่สนได้ครับ นะฮะ ถ่ายทำให้ พี่ๆท่านได้ดูกันครับ สีฟ้าสดใสครับ ฟ้าอ่อนๆก็เรียกสีฟ้านะอ่อนๆครับ ชุดลำโพง ฝั่งนู้นก็ เดี๋ยวรอวันเปิดตัวครับ ทีหนึ่งฮะ โอ้ใหญ่มากนะพี่น้องนะ โอ้ยรูปร่างนี่ มันล่มเลยครับ ใหญ่มาก ลูกกี่ใหญ่มาก เราดาพาเดินรอบคันครับ ระบายความร้อนอยู่ฝั่งนี้ฮะ ระบายความร้อนแบตเตอรี่นะอิเล็กทรอนิกส์ร้อยเปอร์เซ็นต์ ย่อย้อนแสงหน่อยครับโอเคครับประมาณนี้ครับ ส่วนวันเปิดตัวเดี๋ยว พี่ๆก็ มาดูเองดีกว่าพี่น้องครับ ครับเปิดที่จับจองแล้วนะครับพี่น้องนะครับ ส่วน รถนะครับ ที่จอดขายอยู่ก็หลากหลายครับ มีทุกรุ่นครับ โอเคพี่น้องครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ในช่องต้นอาทิตย์ชาวไร่นะครับพี่น้อง ลาไปก่อนสวัสดีครับ